คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ คุณกรกฎนะผู้ที่เกิด 21 มิถุนาถึง 22 กรกฎาคมนะคะ เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์แล้วก็ทุกๆพลังงานที่จะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิด 21 มิถุนาถึง 22 กรกฎาคมนะ เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์นะ แล้วก็ทุกๆพลังงานที่ โดดเด่นนะคะ ในช่วงหลูปครึ่งแรกของพฤษภา 66 นะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎที่โสดนะคะ ใบแรกเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีกรกฎที่โสด ว้าว 3 เหรียญ คนโสดอาจจะกำลัง มีปัญหาเรื่องของ การมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน หรือคนที่คุณคุยอยู่เขาไม่ได้คุยกับคุณกรกฎคนเดียวก็ได้นะคะ Strength น่าจะทรงประมาณนี้แหละนะคะ เช่นคุณกรกฎก็อาจจะรู้ว่าเขาก็ไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวก็ได้นะคะ The Star แต่ดูคุณกรกฎยังชิลๆอยู่นะ คนโสดนะคะ ชิลอยู่นะ Judgment อาจจะไปจับโป๊ะมาได้ แล้วก็เคยมีปัญหาปากเสียงกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีการกลับมาเคลียร์ของคนที่มีพลังงานแบบนี้นะ นี่ไง 6 ถ้วย การกลับมาของใครบางคน การเข้ามาของใครบางคน แต่มี Judgment เนี่ยเป็นคนเก่าๆแน่นอนนะคะ ขยายพลังงานต่อนี่ไง 3 ดาบ คนที่เคยมีปัญหาเรื่องของรักสามเศร้า คนที่เคยทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ เดินออกมาหรือเขาเดินออกไปจากเรานะคะ เดินออกไป 8 ถ้วยนะคะ เขาเคยห่างหายไป หรือเรากับเขาเคยไม่คุยกันไปนะคะ หรือ คุณกรกฎที่โสดอาจจะกำลังรอการติดต่อมาของใครบางคนที่มีพลังงานแบบนี้ก็ได้ ขยายพลังงานต่อ The Emperor เขาอาจจะเป็นเจ้านายอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เขาอาจจะเป็นคนที่มีพันธะมีภาระนี่ต้องระวังเลยนะ แล้วก็ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ อีกสักใบหนึ่งนะ ขยายพลังงาน Tower ถ้าเคลียร์กันแล้วไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับชาวลัคนาราศีกรกฎได้ คุณกรกฎอาจจะไม่ไปต่อและพอแค่นี้นะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ ที่โสด Justice มีการเลือกนะ มีการชั่งใจ ตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือคุณกรกฎเองนั่นแหละที่อาจจะคุยมากกว่าหนึ่งคนก็ได้ เจ้าชู้ซะเองก็ได้นะคะ เลือกที่จะบล็อกก็ได้8ไม้เท้า หรือโดนบล็อก เขาเลือกที่จะบล็อกเราก็ได้นะคะ เวลาที่มาปรึกษาแม่มดSARAHเนี่ยแม่จะดูพลังงานจากรูปนะไม่ได้ใช้ ลัคนาราศีนะคะคือมันเป็นวิธีของแม่นะแต่ว่า พลังงานจะตรงทั้งหมดนะคะพลังงานไม่โกหกอยู่แล้วนะแล้วก็เวลาที่มาปรึกษาแม่มดเนี่ย ไม่ต้องบอกไม่ต้องเล่า แม่มดจะเล่าเรื่องคุณให้คุณฟังแล้วมันเป็นพลังงานของคุณเท่านั้น โดยเฉพาะเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามันตรงทั้งหมด พลังงานมีอยู่จริงแน่นอนลองไปอ่านรีวิวแม่มดในใต้คลิป แม่มดเล่านิทานความรักสวรรค์ใน TikTok นะคะแม่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะ จะรู้เลยว่าพลังงาน มีแน่นะคะ Page of Pentacles มือที่3มาจากงานก็ได้เป็นเด็กนะคะลูกน้องรุ่นน้องก็ได้หรือ คุณดิวคนที่มีนิสัยเด็กๆชอบบริหารเสน่ห์รักสนุกเจ้าชู้นะคะสายตี้สายเกมนะคะ นะ เนี่ยพลังงานแบบนี้ถามครูบาอาจารย์ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎที่โสดดีกว่าว่ามีอะไรอยากบอกอยากเตือนนะคะ ใน EP นี้นะ ครึ่งแรกของพฤษภา66จะมีการมาของใครบางคนที่มีพลังงานของความไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็ ดูทรงแล้วมาแล้วก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนเดิมอะนะคนที่เคยไม่ชัดเจนก็ไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ การมานี่อาจจะเป็นการ ติดต่อมาในการแชทหรือว่าการเจอกันด้วยงานแต่ว่าในเรื่องของ relation เนี่ยอาจจะยังไม่ in relation เพราะว่าคนโสดก็ยังเป็นคนโสดต่อไปเนื่องจาก อาจจะตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อกับคนที่มีพลังงานแบบนี้ก็ได้ นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงาน ของชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ คุณกรกฎนะเกิด 21 มิถุนาถึง 22 กรกฎาคมดูคลิปนี้นะคะ เอาล่ะ พลังงานที่โดดเด่นของคุณใน EP นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างใบแรก Page of Pentacles คุณได้เหมือนกันเห็นไหมทำไมแม่มดทำคลิปไม่ยาวเพราะว่า เวลาที่มาปรึกษาแม่จากรูปเพียงหนึ่งใบนะ5ประโยคแรกนั่นนะคือเรื่องของคุณแล้วคุณได้คำตอบเลยอะ พูดตรงๆแม่ไม่ได้ว่าจะมาอวยอะไรแต่ว่าพลังงานเป็นเรื่องที่ขมังเวทมากๆนะคะ ไปต่อ สี่ไม้เท้าให้ระวังคนมีครอบครัวหรือคุณกับเขาเนี่ยแต่งงานกันแล้วแต่เขาเป็นคนที่มีนิสัยเด็กๆแล้วก็ผิดเรื่องเดิมๆแล้วทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเหนื่อย ไปต่อนะ 9ถ้วยมีใครบางคนแอบไปบริหารเสน่ห์นะคะแอบไปมีกุ๊กกิ๊กกักออกนอกแทร็กนอกลู่5ไม้เท้าเอ้ย6ไม้เท้า7ไม้เท้าขอโทษนะคะ7ไม้เท้าอาจจะมีการบล็อก หรืออาจจะไม่ไปต่อเพราะว่าดูเหมือนกับคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะศีลไม่เสมอกันนะคะ Page of Cups มีนิสัยของความเป็นเด็กเจ้าชู้บริหารเสน่ห์แล้วก็ เด็กคนนี้อาจจะไม่ได้คบไม่ได้คุยคนเดียวอย่างที่บอกนะคะ Knight of Cups ให้ระวังรักที่ไปหาจากแอปหาคู่นะคะพลังงานดู อาจจะมีคนคุยหรือคบมากกว่าหนึ่งคนไม่ทางคุณกรกฎเจ้าชู้ซะเองก็คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้นะ5ถ้วย อาจจะไม่ไปต่อสำหรับใครบางคนนะคะคุณมี5ถ้วยมี8ถ้วยพลังงานเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น เจอความไม่ชัดเจนเจอการบริหารเสน่ห์แน่นอนนะคะ10ดาบ เจอ Toxic Relation นะคะอีกใบหนึ่ง8ถ้วยนะพูดไม่ทันขาดคำพลังงานจะไม่โกหกอยู่แล้วนะคะ ทำไมแม่มดไม่ทำคลิปยาวเพราะว่าพลังงานไม่โกหกหรอก มีเพียงหนึ่งเดียวความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ เวลาที่แม่บอกพลังงานจากรูปเนี่ย5ประโยคแรกนั่นน่ะเรื่องราวของคุณนะได้ข้อสรุปเลยนะ เอาล่ะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ1ดาบ มีการ มีปากเสียงนะคะแล้วก็ อาจจะมีการเขาเรียกว่า ยื่นคำขาดนะ10ไม้เท้า มือที่3มันจะมาจากงานนะคะแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นเรื่องงานนะ คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ลูกน้องหรือรุ่นน้องนะคะ ทำให้ อาจจะต้องมีปัญหาปากเสียงกันในแง่ของงาน แล้วก็ งานค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ดูเหมือนลูกน้องไม่ได้ดั่งใจนะคะ Temperance นะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะ ถามครูบาอาจารย์ให้ คุณกรกฎนะคะ ว่ามีพลังงานอะไรที่อยากบอกอยากเตือนชาวลัคนาราศีกรกฎ โอ้มีใครบางคนเจ้าชู้แหละ ถ้าไม่คุณกรกฎเจ้าชู้ก็คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะบริหารเสน่ห์แล้วก็อาจจะบริหารเสน่ห์กับคนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันหรือเจอกันด้วยงานหรือธุรกิจก็ได้นะคะมือที่3นะ เอาล่ะนี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีกรกฎ